บ้านไม่ดู ไป ไปครับเดินทางกันครับผม วันนี้ไปกัน2คนนะครับเจอกันสวนผึ้งครับผมไปเดินทางกัน ครับเดินทางเส้นโพธารามมานะครับก็มาสะดุดตากับ ศูนย์ศึกษา วิธีฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ The Camping Field นะครับผม อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งราชบุรีนะครับผมบรรยากาศประมาณนี้นะฮะ เข้าไปดูข้างในกัน ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านหอมเทียนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผมไปกันเลย ถึงนะครับที่พักของเราคืนนี้นะครับวิลล่าทัสคานีครับผม อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 9 นะครับผม วันนี้ตื่นมา อากาศเย็นๆครับผมอากาศดีมากเลยฮะ ครับเราเดินทางมาถึงแล้วครับตลาดโอ๊ะป่อยนะครับตลาดชุมชนนะครับผม เดินขึ้น มาจากตลาดโอ๊ะป่อยนะครับข้ามถนนขึ้นมาก็จะเป็นวัดป่าท่ามะขามนะครับ น้ำเย็นๆสักแก้ว ครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับผมบ้านห้วยน้ำใสนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับห้วยน้ำใสแคมป์นะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมตลาดและชมหมู่บ้านกันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีร้านขายผ้านะครับผม อรุณสวัสดิ์บ้านห้วยน้ำใสครับผม ตอนนี้เป็นเวลา7:06นะครับเดี๋ยวเรามารอใส่บาตรพระกันตอนเช้ากันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเขาทะลุมิติกันครับผม ถึงแล้วครับผม นี่ไง เขาทะลุมิติ เดินขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ก็จะพบเห็นเป็น โพรงหินทะลุแบบนี้นะฮะ